ก็ข้อดีของหมูหลุมก็คือเอ่อประหยัดเวลาครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย หมูก็จะสุขภาพแข็งแรงครับ เนื้อจะมันน้อยเป็นที่ต้องการของตลาด ในพื้นที่ของผมนี่คือน้ำเนี่ยมันน้อย ก็เราก็จะไม่สามารถที่จะเลี้ยงหมูได้แบบของทั่วไปที่ต้องใช้น้ำในการล้างคอก หรือว่าใช้ในการให้หมูได้กินของพื้นที่ของเรานี้คือพิจารณาแล้วก็คือได้เฉพาะให้หมูได้กินเฉยๆเราเลยเลือกวิธีการเลี้ยงเป็นแบบหมูหลุมครับ หมูหลุมเดิมทีก็คือเป็นการขุดหลุมลงไปเพื่อที่จะใส่วัสดุรองพื้นครับเขาก็เลยเรียกว่าหมูหลุม แต่ถ้าใครไม่ขุดหลุมก็ก่อกำแพงขึ้นมาให้สูง แล้วก็มีพื้นที่ที่ใส่วัสดุรองพื้นเนี่ยก็เป็นหมูหลุมได้เหมือนกันครับ สายพันธุ์เลี้ยงก็คือเป็นสายพันธุ์ที่เขาใช้เลี้ยงขุนทั่วไปเนี่ยครับ แต่ที่สำคัญก็คืออยากจะให้เป็นแม่พันธุ์แท้หรือว่าแม่สองสาย มันจะมีความสามารถในการเลี้ยงลูกได้ดีกว่าที่เป็นสามสาย ลูกที่หย่านมนะครับ เราก็จะเลี้ยงอนุบาลอีก ยี่สิบ วัน พอครบ ยี่สิบ วันเนี่ยเราก็เริ่มเอาเข้ามาคอกขุน ศูนย์ถึงสิบห้า กิโลเนี่ยเราใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีน แล้วพอถึง สิบห้า กิโลแล้วเราเริ่มจะเปลี่ยนอาหารนะครับ เปลี่ยนเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน ถึง สามสิบถึงหกสิบ กิโลเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปอีกสูตรหนึ่งเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ โปรตีน แล้วพอถึงระยะ หกสิบถึงเก้าสิบ กิโลแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นอีกสูตรหนึ่งเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โปรตีน เพื่อลดต้นทุน ช่วงแรกก็คือเราทดลองเลี้ยงก่อนแค่สองคอกขุนเพื่อลองตลาดหาพ่อค้า พอเรารู้จักพ่อค้าแล้วสามารถดีลกันได้ เราก็ถึงจะขยาย เรามีพ่อค้าประจำอยู่แล้วที่รับหมูเรา ข้อของเราเนี่ยพ่อค้าอาจจะซื้อต่ำกว่าราคาตลาดสักสองบาทสามบาทแล้วแต่ตามช่วงนะครับ เพราะว่ามันก็มันก็เป็นภาวะตลาดนะครับ เคยต่ำสุดก็ สามสิบแปด บาทครับ สูงก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แต่ช่วงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาท ต้นทุนต่อตัวนี่ก็ไม่เกิน ห้าพัน บาทครับ สำหรับคนที่จะเลี้ยงใหม่ผมว่าน่าจะลองลองเลี้ยงหมูขุนก่อนครับ สักประมาณ สิบ ตัวนะครับ เรียนรู้ว่าหมูเนี่ยต้องกินอาหารยังไง มันจะโตดียังไง เป็นการทดลองฝึกความรู้เราด้วย สัก สองสาม รุ่นก็สามารถทดลองตลาดได้